สำหรับเพื่อนๆที่อยากเชียร์ลิเวอร์พูลถึงขอบสนามแอนฟิลด์ร่วมทริปกับน้องกิฟจังสุดสวยในแมตช์ปะทะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ TOKEN Travel Thailand จัดให้ เพียงบอกดูมาจากช่อง Sir-Oh รับโปรเดือดมา สี่ จ่าย สาม หรือมาแพ็คคู่ก็รับส่วนลดทันทีรวมกันถึง สี่หมื่น บาท สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป หรือแอดไลน์แค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ก่อนจะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาสรุปผลการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมาของทีมเรากันพอสังเขป หลังจากลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ทีมเยือนได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากอเล็กซานเดอร์อิซักในครึ่งเวลาแรก ก่อนที่ทีมของเราจะพลิกสถานการณ์กลับมายิงคืนรวดเดียว สอง ประตูในครึ่งเวลาหลังจากโรแบร์โต ฟอร์เมโนและฟาบิโอ คาร์วัลโญ่แซงคว้าชัยชนะไปได้แบบสุดมัน สอง ประตูต่อหนึ่ง ทีนี้เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวที่น่าเป็นกังวลใจมากที่สุดของทีมเราณเวลานี้เลยก็ว่าได้ กับปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามรุมเร้าทีมของเราไม่เลิกกันเสียที ก่อนหน้านี้เราต้องเสียนักเตะในแดนกลางไปแล้วหลายคนจากอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นอเล็กซ์ อ็อกเลด เชมเบอร์เลน ติอาโก อัลคันทารา และนาบีเกอีตาที่ยังต้องรักษาตัวอยู่ทั้งหมด แม้ว่าเราจะได้เคอร์ติส โจนหายจากอาการบาดเจ็บกลับมา มีรายชื่อเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ลงสนามในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา แต่ล่าสุดสถานการณ์ในแดนกลางของเราก็ยังไม่ดีขึ้น เมื่อทางจอร์แดน เฮนเดอร์สัน มิดฟิลด์กัปตันทีมถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของการแข่งขัน ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีมันก็เป็นที่คาดการณ์กันว่านั่นน่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวตามแท็กติกให้ฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ลงไปเล่นแทน ทว่าล่าสุดเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ออกมายืนยันว่ามันหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ เมื่อเฮนเดอร์สันมาได้รับบาดเจ็บและอาการของเขาก็น่าเป็นห่วงทีเดียว เมื่อมันเป็นอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงเสียด้วย จอร์แดน เฮนเดอร์สันได้รับบาดเจ็บไปนะ คล็อปกล่าว เขาได้รับบาดเจ็บที่แฮมสตริงและนั่นก็ไม่ได้มีส่วนช่วยเราเลยมันเป็นอาการบาดเจ็บที่หนักมากเพียงพอที่จะทำให้เขาลงเล่นต่อไปไม่ได้มันไม่ใช่การเปลี่ยนตัวตามแท็กติก ทั้งนี้เฮนเดอร์สันจะเข้ารับการสแกนอาการบาดเจ็บดังกล่าวอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อประเมินความรุนแรงก่อนจะบอกได้ว่าเขาจะต้องพักรักษาตัวยาวนานแค่ไหนกัน แต่มันก็มีโอกาสสูงที่ดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีจะพลาดการลงสนามในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันซึ่งรออยู่ในวันเสาร์นี้ทำให้ทีมจะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนไม่มากก็น้อย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ยังคงอยู่กับความคิดเห็นของทางเยอร์เก้น คล็อปป์อีกเช่นเดียวกันแต่ขยับมาดูประเด็นเรื่องฟอร์มการเล่นของทีมณเวลานี้กันบ้าง เมื่อทีมของเราคว้าชัยชนะมาเป็นเกมที่สองติดต่อกันทำให้ในตอนนี้สถานการณ์ของทีมเริ่มจะดีขึ้นมาตามลำดับและขยับขึ้นมารั้งอยู่ในอันดับที่ห้าของตารางพรีเมียร์ลีกแล้ว นั่นทำให้นักข่าวเข้าไปสอบถามความคิดเห็นของคล็อปถึงฟอร์มการเล่นของทีมในตอนนี้ก่อนเกมสำคัญในการเจอกับคู่ปรับร่วมเมืองอย่างทางเอเวอร์ตันของกุนซือแฟรงค์แลมพาร์ด มันน่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะผมคงจะต้องพูดแบบนั้นคล็อปกล่าว เราเองรู้ดีว่าเราจะต้องเดินหน้าพัฒนาฟอร์มการเล่นของเราต่อไปอันที่จริงแล้วเรารู้เรื่องนั้นดีอยู่แล้วนะ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วนั่นแหละว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเล่นฟุตบอลได้ตามเกมการเล่นของเราเองเราก็ทำกันได้ดีมากๆแม้แต่เมื่อคืนนี้ที่เราเจอกับคู่แข่งที่ทุ่มเททุกอย่างในการเผชิญหน้ากับเราและมีความพยายามอย่างยิ่งยวดในการยิงประตู นั่นคือข้อเท็จจริงและนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำในตอนนี้เราไม่เพียงแต่ต้องโชว์ฟอร์มการเล่นให้ดีภายในสนามเท่านั้นแต่เรายังต้องแสดงให้เห็นถึงความคงเส้นคงวาอีกด้วย มันมีหลายจังหวะเลยนะที่คุณจะต้องพยายามแต่แม้ว่าคุณจะทำมันไม่ได้คุณก็ต้องพยายามต่อไปและต่อไปเรื่อยๆจากนั้นก็หวังว่าคุณจะสามารถเริ่มเล่นได้ตามเกมของคุณเสียที เห็นได้ชัดเลยว่าเรายังอยู่อีกหลายก้าวกว่าที่เราจะกลับไปอยู่ในจุดที่เราควรจะเป็นแต่แน่นอนว่าเกมนัดต่อไปจะเป็นการต่อสู้ที่เหมาะสมระหว่างสองทีมที่ยอดเยี่ยม ผมเองก็ไม่มั่นใจว่าเราควรจะคิดถึงการเล่นฟุตบอลมากเกินไปหรือไม่อย่างไรแต่มันจะเป็นการต่อสู้ที่ดีแน่และเราก็จะเตรียมความพร้อมในการรับมือกับมันจากนั้นเราจะได้เห็นกันว่าเราจะได้อะไรจากเกมในนัดนั้นบ้าง ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวของฮาร์วี่ เอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราที่ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมนี้กันบ้าง เมื่อนักข่าวได้เข้าไปสอบถามกับเยอร์เก้น คล็อปป์ต่อไปอีกว่าได้มีการฝึกซ้อมอะไรเป็นพิเศษกับดาวเตะวัย สิบเก้า ปีรายนี้หรือไม่สำหรับพัฒนาการของเขาที่พุ่งพรวดขึ้นมา ไม่เลยนะเขาก็แค่แก่ขึ้นอีกปีและได้ฝึกซ้อมมากขึ้นได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการลงสนามมากยิ่งขึ้นคล็อปป์กล่าว เขาออกสตาร์ทได้อย่างสุดยอดมากในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ในตอนนี้เขาก็แค่ทำแบบนั้นได้อีกเขาเล่นได้ในระดับเดียวกันเลยนะที่จริงแล้วผมคงไม่ไปสามารถเปรียบเทียบได้ว่าในเวลานี้เขาเล่นได้ดีกว่าเมื่อปีที่แล้วหรือไม่อย่างไรกัน แต่สิ่งที่แน่นอนและเห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือเขามีอิทธิพลต่อเกมการเล่นของเรามากขึ้นกว่าเดิมเขาเป็นมิดฟิลด์และเป็นคนที่เราอยากจะให้บอลไปถึงเขา เขาทำผลงานได้ดีจริงๆเราไม่ได้ฝึกซ้อมหรือกำชับอะไรเขาเป็นการพิเศษหรอกนะเราก็แค่บอกกับเขาว่านายจะต้องพัฒนาในส่วนนี้หรือส่วนนั้นมันก็เหมือนกับนักเตะคนอื่นๆทั้งหมดนั่นแหละ เราได้ออกแบบการฝึกซ้อมเพื่อให้นักเตะของเราสามารถพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นมันก็แค่นั้นแหละนั่นทำให้คุณสามารถเล่นได้ในพื้นที่แคบๆหรือในจุดที่มีพื้นที่ว่างน้อยได้ดีขึ้นเล่งบอลได้เร็วขึ้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมิดฟิลด์ที่ต้องถูกกดดันอยู่ตลอดเวลา คุณจำเป็นจะต้องทำแบบนั้นแต่คุณเองก็ยังจะต้องมีทักษะส่วนตัวด้วยเพื่อที่จะพัฒนาต่อไปและเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าสำหรับฮาร์วี่ เอลเลียตแล้วเขามีสิ่งนั้นอยู่เต็มตัวของเขา ไหนๆก็พูดถึงผู้เล่นในแผงมิดฟิลด์กันไปแล้วข่าวที่สี่ของวันนี้พ่อเมียจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวของอีกหนึ่งฮีโร่ของเราประจำเกมนัดนี้เลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากฟาบิโอ คาร์วัลโญ่ห้องเครื่องขวัญใจแฟนบอลคนใหม่แห่งถิ่นแอนฟิลด์ที่ถูกส่งลงสนามมาแทนที่จอร์แดน เฮนเดอร์สันในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของการแข่งขัน อย่างไรก็ตามดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีก็โชว์ฟอร์มเทพให้เห็นอีกครั้งหนึ่งแล้วเมื่อเขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่พังประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ แปด เสียบใต้คานเข้าไปอย่างงดงาม นั่นได้ช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะสุดสำคัญและเรียกเสียงเฮจากบรรดาแฟนบอลที่สนามแอนฟิลด์แบบดังสนั่นจนสนามแทบแตกซึ่งนั่นก็เป็นการยิงประตูนัดที่สองติดต่อกันของเจ้าตัวในสีเสื้อของลิเวอร์พูลอีกด้วย นั่นทำให้ในสื่อสังคมออนไลน์มีการออกมายกย่องเขาเลยว่าคือนิวฟิลิเป้คูตินโญ่อย่างแท้จริงจากทักษะการเล่นเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยมและการจบสกอร์ที่มีความเด็ดขาดเฉียบคม ทั้งนี้แม้แต่ตัวของเยอร์เก้น คล็อปป์เองก็ไม่ลืมที่จะออกมากล่าวชื่นชมผลงานของคาร์วัลโญ่ในเกมนัดนี้ และเขาก็ยอมรับเลยว่านี่คือคนที่ลงมาแล้วสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้อย่างแท้จริง ในตอนนี้เขายิงไปสองประตูในสองเกมหลังสุดนะ คล็อปป์กล่าว เมื่อวันก่อนมันเป็นวันเกิดของเขา ดังนั้นบางทีเนี่ยจะเป็นสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับตัวเขา เขาเป็นนักเตะที่สุดยอดมาก และก็เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ เขาพัฒนาขึ้นมาในหลายๆด้าน ดังนั้นผมมีความสุขกับเขาจริงๆ ฮาร์วี่ย์ เอลเลียตน่าจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในสนามเมื่อคืนนี้ แต่ฟาบิโอเองคือคนที่ตัดสินเกม นั่นได้บ่งบอกถึงความสามารถของเขาเลยนะ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูบทสัมภาษณ์เปิดใจของคาร์วัลโญ่ถึงความรู้สึกของเขาจากผลการแข่งขันในเกมนี้กันบ้าง ผมก็แค่ไปอยู่ตรงนั้นในพื้นที่ที่เหมาะสม และผมก็มีความสุขอย่างยิ่ง คาร์วัลโญ่กล่าว คุณลองดูสิ คุณจะคาดหวังอะไรจากแฟนบอลที่น่าทึ่งเหล่านี้ได้อีกล่ะ พวกเขาคอยผลักดันเราให้เดินหน้าต่อไป มันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก ด้วยความสัตย์จริงเลยนะ ดี เอ็น เอ ของเราคือการเดินหน้าลุยต่อไปเรื่อยๆ และเราก็แสดงมันให้เห็นแล้วผ่านทางแฟนบอล พวกเขาช่วยเราได้มาก ผมอยากจะขอขอบคุณพวกเขา เพราะหากไม่มีพวกเขาเราก็คงจะทำมันไม่สำเร็จ เราเริ่มตามแผนการของเรา เราเดินหน้าลุยและท้ายที่สุดก็ได้ประตู เราสมควรที่จะได้สามคะแนนแล้ว หวังว่าเราจะต่อยอดจากผลการแข่งขันในเกมนี้ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วเอาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ